สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
พร้อมแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี สมาชิกแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมอาจารย์แล้วในตอนนี้นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ถูกหวย ฮานอยกันนะครับ VIP วันนี้แตกอีกแล้วนะครับ ก็เข้ากันทุกวันนั่นแหละนะครับ สำหรับ ฮานอยนะครับ วันนี้ที่อาจารย์มาไลฟ์นะครับ ทุกวันที่14แล้วก็30ของทุกเดือนถ้าอาจารย์มีโอกาส อาจารย์ก็จะมานั่งไลฟ์นะครับ แบบนี้เป็นประจำนะครับ แบบนี้เป็นประจำของทุกงวด นะครับ เดี๋ยวขอแชร์ไป ไม่ใช่อันนี้ต้อง ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาให้3ตัวนะครับ แชร์ไปยังสติ๊กข่าวโอเค แชร์ไป ยังกลุ่ม รัฐบาล โอเคนะครับ อันนี้ ก็เข้ามารับชมแล้วนะครับก็คือ แบบนี้ ดูคอมเมนต์ได้แค่ ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เสียงหรือว่าภาพชัดอะไรยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับเอาเป็นว่าอาจารย์เหมือนคุยอยู่กับคนเดียวแล้วกันนะครับตอนนี้ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับก็360ท่านนะครับที่อาจารย์ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมานะครับที่อาจารย์ไลฟ์สดไปแล้วนะครับวิ่ง7กับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะมาเขียน3ตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ดาวไม่ขึ้นนะครับแต่ก่อนนะเขาขึ้นดาวให้ วันนี้ดาวไม่ขึ้นแสดงว่า แสดงว่าทำผิดกฎของ Facebook ที่เขาปิดกั้นการมองเห็นหรือว่าไม่เห็นนะครับไม่เห็น โพสต์ไปอาจจะนานนิดนึงนะครับที่ โดนปิดกั้นไปนานอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ก็ได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ได้เปิดขึ้นมาแล้วนะ อาจารย์ก็ มาไลฟ์สด นะครับสวัสดีกับ540ท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับฮานอย3ตัวนะครับแต่วันนี้ พี่กุมารไข่นะครับ ให้มา0 0702หรืออะไรเนี่ยนะครับนั่นแหละ ก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า แต่ VIP อาจารย์เข้านะครับสวัสดีกับ622ท่านนะครับใครที่ยังไม่นอน วันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุป3ตัวนะครับ สรุป3ตัว ซึ่งอาจารย์ก็จะเอายกขึ้นมาจาก เลข อ่างน้ำมนต์ของอาจารย์เอง นะครับ เลขน้ำตาเทียนเดี๋ยวเราจะมาจับ3ตัว กันนะครับจับ3ตัวจาก อ่างนะครับอ่างน้ำมนต์ วันนี้นะครับ วันนี้ อาจารย์ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เพราะว่าจะสรุป3ตัวนะครับ3ตัวของอาจารย์นะครับ มี8มี3มี7นะครับมี0มี5นะครับ ทีนี้ อาจารย์ก็จะเอา0เป็นหลักนะครับเอา0เป็นหลักนะครับ มี0อะไรบ้างนะครับ02 05 07 09นะครับ02 05 07 09นะครับ ในนี้ในขันน้ำมนต์นะครับอาจารย์ก็จะเอา3นะครับ3 8 0งวดนี้ เลขอั้นจะไม่มีนะครับของอาจารย์จะไม่มีเลขอั้น จะไปดังของคนอื่นมากกว่านะครับ จะไปดังของคนอื่นมากกว่าสวัสดีกับ600ท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ เมื่อคืนเขียนไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ใครที่เข้ามารับชม พรุ่งนี้อาจจะ ไม่โพสต์3ตัวแล้ว นะครับอาจจะไม่โพสต์3ตัว วันนี้ จะโพสต์เฉพาะนะครับ อาจารย์ว่ากล้องหน้ามันแปลกๆอยู่นะ แปลกไหมสมาชิกว่าแปลกไหมมันมองเห็นอีกมุมหนึ่งแต่มันชัดดีนะครับมันชัดดี แล้วก็เสียงน่าจะโอเค เลยทีเดียวนะครับ380นะครับ380 380แล้วก็370 570 580หรือเปล่า380 580ด้วย4ชุดนะครับโอเคได้ออกมาแล้ว4ชุด เดี๋ยวเขียนให้ดีๆก่อน อันนี้วันนี้จะมี3ตัวนะครับจะมี3ตัว รู้สึกว่า นะครับมี3ตัว คนเข้ามาดูแล้วตอนนี้719ท่านนะครับขอแสดงความยินดีด้วยที่ท่านเข้ามารับชมนะครับรัฐบาลไทยอาจารย์จะเขียนให้วันนี้3ตัวนะครับสรุป3ตัว ที่แรกว่าจะไม่ลงนะครับส่วนมากของอาจารย์เข้ามา4งวด จะเป็นข้างบนหมดนะ ข้างบนหมดวันนี้อาจารย์ก็เลยเด่น0ข้างบนนะครับไม่มีเลขอั้นของอาจารย์ไม่มีเลขอั้น เลขอั้นอย่าไปซื้อไม่ออกนะครับออกเป็นบางงวดแหละเลขอั้น แต่งวดนี้คาดว่าน่าจะไม่มานะครับเลขอั้น สวัสดีกับ839ท่านนะครับ วันนี้380นะครับผมจะเน้นให้380 3ตัวนะ370 570 580เหมือนกัน เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ3ตัว นะครับเฉพาะวันนี้นะครับ3ตัว ไหนบอกไลฟ์สด เที่ยง มีอีกรอบเหรอคะ เอ๊ะไม่เคยบอกนะครับว่ามีเที่ยง ไลฟ์สด สามทุ่มครึ่ง นะครับ ไลฟ์สด 3 ทุ่มครึ่ง ที่แจ้งไว้เลยนะครับเท่าที่เวลาที่แจ้งไว้เลย มี380 370 570 580นะครับ เลขที่เอาออกจากขันน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เขียนก่อนนะอาจารย์คำนวณอยู่นะครับเพราะว่าเลขรัฐบาลไทย
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เข้าข้างบนเข้ามา4 งวดตั้งแต่เปิดโควิดมานะครับหลายคนติดตามอาจารย์นะครับหลายคนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็สงสัยว่าอาจารย์หายไปไหนจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คือ Facebook หลักอาจารย์โพสต์ทุกวันไลฟ์สดก็มาไลฟ์ Facebook หลักนะครับเพราะว่าเพจถูกปิด ในกรณีเพจถูกปิดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นการแชร์โพสต์ของตัวเองนะครับคือเอาง่ายๆนะครับ เพจปัจจุบันน่ะเพจนั้นน่ะที่ถูกปิดไปคนติดตาม 50,000 กว่าเองนะครับแต่ว่าเนี่ยแต่ก่อนเคยได้ดาวเห็นไหม แต่ก่อนเคยได้ดาวแต่พอโดนปิดไป ดาวหายนะครับดาวอาจารย์หายเลย แต่ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียส สวัสดีค่ะอาจารย์เดี๋ยวนะผมขออ่านคอมเมนต์ก่อน สวัสดีค่ะอาจารย์นี่ไงมีคนพิมพ์แล้วนะครับ อาจารย์พิมพ์ผิดค่ะเที่ยง 30จริงเหรอ อ้าว อาจารย์เป็นคนผิดเหรอ ว่าจะกด21นะเดี๋ยวดูก่อน21นะในเพจอะแจ้ง21แต่ว่าในเฟซอะดิ เฟซ12เหรออ้าว ขออภัยนะครับ ขออภัยใน Facebook หลักพิมพ์ผิดจริงๆด้วย โอ้ยสมาชิกก็จะ เข้าใจผิดนะเนี่ย21นะครับ21คนก็เข้าไปนอนหมดแล้วแหละคิดว่า พิมพ์ผิดนะครับสรุปพิมพ์ผิด อาจารย์พิมพ์ผิดเองนะครับขออภัยจริงๆนะก็ยังมีคนดู900กว่าจะถึงพันแล้วนะครับ ส่วน2ตัวนะครับก็มี20 02พิมพ์เอาอีกแล้วมั่วแล้ว02นะครับ02 04 05 07 04 05 07นะครับ แล้วก็72 72เนี่ยคาดว่าน่าจะมาข้างล่าง73 74 79 ถ้ามี3ตัวมามันก็จะดูเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับกลับกล้องให้ดู นะครับ ลองแคปหน้าจอนะครับลองแคปหน้าจอแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ สวัสดีกับ 1,000 ท่านนะครับ อาจารย์มั่นใจนะครับ580แล้วก็570 0770นะครับ ที่มั่นใจแล้วก็79มองดูอาจจะเยอะนะครับมองดูอาจจะเยอะ คราวนี้นะครับ มองดูอาจจะเยอะเยอะไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาคัดพิเศษนะครับ คัดพิเศษคือสำหรับคนที่ ทุนน้อยนะครับอันนี้คือเต็มแล้วแคปหน้าจอกันแล้วใช่ไหมนะครับคนไหนที่ดูไม่ทันกดแชร์ไว้นะครับกดแชร์ไว้เพื่อดูย้อนหลังพรุ่งนี้นะครับกดแชร์ไว้เพื่อดูย้อนหลังพรุ่งนี้ ตัวให้ดาวอาจารย์ไม่ขึ้นเลยเนาะเห็นไหม น่าโมโหจริงเลย นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะคัดพิเศษแล้วนะ คัดพิเศษ380คัดพิเศษแบบว่าทุนน้อยก็ซื้อได้นะครับ ทุนน้อยก็ซื้อได้ ทุนน้อยก็ซื้อได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน380นะครับ เอากี่ชุดดี เอาน้อยๆดีเนาะสมาชิกจะได้ตามถูกนะครับแบบ คาดว่าน่าจะมี นะครับ380เราไม่ต้องไปเห่อเลขดังนะครับอย่าไปเห่อเลขดังนะครับคุณจะตามไม่ทัน นะครับ อย่างงวดที่แล้วอาจารย์ก็เข้า58ข้างบน โดยมากแล้ว4งวดที่เปิดโควิดมาเข้าติดกันเนี่ย4งวดตั้งแต่เปิดโควิดมา4งวด งวดนี้เรามาวัดกันนะครับเป็นงวดที่5นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ฟังก่อนนะครับจงมีสตินะ อาจารย์บอกเสมอว่าจงมีสติอย่า เล่นจนเกินตัวเองนะครับ แบบใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าการที่คำนวณหรือว่าสูตรคำนวณมันอาจจะผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนได้นะครับ ไม่เสมอไปนะครับ แต่ว่าอาจารย์พยายามทำดีที่สุดนะครับให้สมาชิกทุกคนเนี่ย ได้มีโชคกันนะครับ ผมพยายามเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้ได้นะครับ ก็คือทำให้ได้เต็มที่นะครับ380นะครับข้างบน380แล้วก็580อันนี้คือคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้วเดี๋ยวผมจะคัด2ตัวให้ดู เพิ่มเติมเนี่ยอยากได้30อยู่นะ30 80 50 70เขียนใหม่ เขียนผิดต้องเอาศูนย์นำหน้านะครับ ต้องเอาศูนย์นำหน้าเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ รอสักครู่นะครับเอาใหม่ ต้องเอาศูนย์นำหน้าเพราะว่าหลักศูนย์น่าจะมา รอสักครู่นะครับ ของดีต้องรอนิดนึงนะครับ กดแชร์ไว้ก่อนนะครับกดแชร์ไว้ก่อน380 580แค่นี้นะครับ ถ้าตัดแล้วนะ ส่วนใครอยากจะซื้อตัวเต็มก็ซื้อได้ ตั้งแต่ที่อาจารย์ให้โชว์ให้ดูนะ ซื้อได้นะครับ แล้วก็2ตัว2ตัวเนี่ยเอา30ไม่03 08 05ใช่ไหม03 08 05 07แค่นี้พอ จบข่าว ทุนน้อยก็ถูกได้นะครับ สำหรับคนต้นทุนน้อยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อันนี้ของจริงนะครับของจริง ทุนน้อยนะครับทุนน้อย ทุนน้อยตามชุดนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนทุนน้อยตามชุดนี้นะครับ ตามชุดนี้นะครับ อันนี้นี่เป็นชุดเต็มนะครับนี่ อาจารย์จะแผนกล้องลงไปให้ดู อันนี้คือเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อคืนนะครับอันนี้ คือเมื่อคืนอันนี้คือสูตร2ตัวนะครับ สูตร2ตัว อย่าสับสนนะครับอย่าสับสน380กับ580นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพามาดูนะครับอ่างน้ำมนต์นะครับอ่างน้ำมนต์ นะครับ ดูยังไงถึงจะเห็น3ตัว5ด้วยนะมี5ด้วยนะ ในอ่างมี5ด้วย ขอมุมชัดๆก่อน นะครับ ขอมุมชัดๆ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เราเปิดไฟได้ไหมอันเนี้ย อันนี้เป็น5นะครับ50873 50873นะครับลองไปจับเอาดู ลองจับดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไง50873 50873นะครับ ลองดูแล้วกัน50873นะครับ อาจารย์ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับเพราะว่าอาจารย์มาไลฟ์ก็ไม่เคยไลฟ์นาน ไม่เคยไลฟ์ นานถึงชั่วโมงนะครับ ไม่เคยไลฟ์นานถึงชั่วโมง ก็เอาเป็นว่า380นะครับ ชุดเต็มอาจารย์ลงไปแล้วนะครับชุดเต็มแต่ว่า ไม่มี นี่เอาอีกรอบหนึ่ง เผื่อคนตามตัวละบาทก็ยังดี กันพลาดนะครับ กันพลาดตัวละบาท ตัวละบาทนะครับ 02 04 05 07 27 72 37 73 47 74 79 97 อันนี้ก็คือ8ชุด2ตัว8ชุดนะครับแล้วก็3ตัว4ชุดนะครับ2ตัว8ชุด3ตัว4ชุด ขอให้ทุกคน ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวถึงวันอาจารย์ก็จะขอไอ้ไข่นะครับ จะขอไอ้ไข่อีก ใครอยากถูกหวยจากไอ้ไข่นะครับ ก็ อาจจะไม่ขอก็ได้เพราะว่ามันจะเยอะไป ซื้อตามอาจารย์นี่แหละ380 580กดแชร์ไป380 580ใครอยากถูกหวยก็ขอให้รวยนะครับ ขอให้มีโชคกับอาจารย์ทุกคนทุกท่าน หวยของเราเข้ามาแล้ว4งวดติดนะครับ งวดนี้วิ่ง0รูด0นะครับวิ่ง0รูด0ข้างบน ข้างล่างมี7นะครับข้างบนมี0นะครับสำหรับนักวิ่งนะครับมาราธอนเนี่ย คาดว่าน่าจะ ไม่ผิดหวังนะครับนักวิ่งทั้งหลาย นะครับขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนฝันดีร่ำรวยนะครับดาวโจรก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในเพจยังไม่ลง จบไลฟ์นี้อาจารย์จะลงในเพจด้วยนะครับขอให้โชคดีครับทุกคนทุกท่าน